สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวริษาพลขันธ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนปริรัตน์เชียงรายแผนกประถมและมัธยมค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง ชายตัดไม้กับเทพารักษ์เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้ว ณ เมืองแห่งหนึ่ง ได้มีชายผู้มีอาชีพตัดไม้ผู้หนึ่ง กำลังเดินทางเข้าไปในป่า เดินเดินเดิน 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 เราไปตัดไม้กันดีกว่า เอ เราจะตัดไม้ต้นไหนดี ต้นนี้ หรือว่าต้นนี้ดี เอ อ๋อ คิดออกแล้วเอาต้นนี้ดีกว่า ในขณะที่เขากำลังใช้ขวานของเขาตัดไม้ ตอก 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 เขาได้เผลอทำขวานของเขาหล่นลงไปในแม่น้ำ เขารู้สึกตกใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เพียง นั่งร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจ ฮูฮูฮูขวานของข้าหล่นลงไปในน้ำ ข้าจะทำยังไงดี ข้าจะเอามันขึ้นมาได้ยังไง ฮูฮู ฮู ทันใดนั้นเอง ได้มีเทพารักษ์ที่รักษาป่าแห่งนั้น ปรากฏกายขึ้นปิ้ง และบอกชายตัดไม้ว่า ข้าจะช่วยเจ้าตามหาขวานเล่มนั้นเอง ในการงมครั้งที่หนึ่ง เทพารักษ์ได้งมขวานทองคำขึ้นมา ขวานทองคำขึ้นมา และได้ถามชายตัดไม้ว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า ชายตัดไม้ได้ตอบปฏิเสธไปว่า ไม่ นี่ไม่ใช่ขวานของข้าหรอกครับ ในครั้งที่สอง เทพารักษ์ได้งมขวานเงินขึ้นมา งม และได้ถามชายตัดไม้ว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า ชายตัดไม้ได้ตอบปฏิเสธไปเช่นเดิมว่า ไม่ นี่ไม่ใช่ขวานของข้าหรอกครับ ขวานของข้าแค่เป็นเพียงขวานธรรมดา ไม่ใช่ขวานเงิน หรือขวานทองคำหรอกครับ โดยในครั้งสุดท้าย เทพารักษ์ได้งมขวานเหล็กบินบินที่มีสภาพใกล้จะพังแล้วขึ้นมา และได้ถามชายตัดไม้ว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า ชายตัดไม้รู้สึกดีใจ จึงได้รีบตอบเทพารักษ์ไปว่า ใช่ครับนี่คือขวานของข้า ข้ารู้สึกดีใจมากๆเลยเย้ เทพารักษ์รู้สึกชื่นชมในความซื่อสัตย์ของชายตัดไม้ผู้นี้ จึงได้มอบขวานเงินและขวานทองคำเป็นสิ่งตอบแทนในความซื่อสัตย์ ชายตัดไม้ได้เดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เรากลับบ้านกันดีกว่า และเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนฝูงฟัง นี่นี่นี่เธอ นี่นี่นี่เธอ นี่นี่นี่เธออีกคน มาฟังเรื่องของฉันสิ ฉันได้ขวานเงินกับขวานทองคำมาด้วยแหละ เทพารักษ์ผู้ใจดีที่ป่านู่นให้ข้ามา เมื่อเพื่อนของเขาได้ยินจึงเกิดความโลภและโง่เขลา จึงวางแผนร้าย เดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้น เอ เราจะคิดแผนยังไงดี งั้นเราก็เดินทางเข้าไปในป่าที่ชายตัดไม้บอก และแกล้งตัดไม้และแกล้งทำหล่นลงขวานหล่นลงไปในน้ำ เมื่อคิดแผนเสร็จ ชายแต่ชายผู้โลภนั้นจึงได้เดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้น และแกล้งตัดไม้ ต๊อก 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 และแกล้งทำขวานหล่นลงไปเช่นเดิม และเทพารักษ์ตนเดิมก็ปรากฏกายขึ้น ปิ้ง และบอกชายผู้โลภว่า ข้าจะช่วยเจ้าตามหาขวานเล่มนั้นเอง เป็นในการครั้งที่หนึ่ง เทพารักษ์ได้งมขวานทองคำขึ้นมา และได้ถามชายตัดมาชายผู้โลภนั้นว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า ชายผู้โลภได้ตอบไปว่า ใช่ครับนี่คือขวานของข้า ข้ารู้สึกดีใจมากเลย เมื่อเทพารักษ์ได้ยิน คำพูดของชายผู้โลภจึงรู้สึกว่าชายผู้โลภผู้นี้โกหก จึงหายตัวไปในป่าแห่งนี้ทันที ปิ้ง ชายผู้โลภนั้นไม่ได้ซื้อขวานเงินและขวาน ทองคำรวมทั้งขวานที่เขาแกล้งทำหล่นลงไปในน้ำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์และพอใจในสิ่งที่ตนเองมีย่อมได้รับผลตอบแทนในวันข้างหน้า ขอบคุณค่ะ เฮ้เฮ้ยังอยู่กันไหมคะ เมื่อกำลังจะเริ่มคลิปน้องเอย่าลืมสวัสดีทุกคนนะคะ และท้ายคลิปเอย่าก็จะมาสวัสดีนะคะติดวันนี้น้องเอมาซ้อมนิทานก็ได้ฟังไปแล้วนะคะ ติดตามได้ในเพจเอย่าคิทเช่นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ